สวัสดีค่ะ แม่ตู่นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ได้ลองใช้แล้วรู้สึกประทับใจมากนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวคุณแม่เองนะคะ ก่อนท้องจะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเป็นอย่างมากนะคะ 3 วันถ่ายทีหนึ่งนะคะ จะไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปเลยค่ะ ก็คือ ต่อให้เรากินผักกินผลไม้เยอะแค่ไหนก็จะ 2-3 วันถ่ายทีหนึ่งพอท้องแล้วนะคะ คุณแม่ก็เป็นหนักกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเกิดอาการถ่ายเป็นเลือดนะคะ จนต้องไปหาคุณหมอค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็ลอง search หาผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณแม่ขับถ่ายได้อย่างปกตินะคะ คุณแม่ท้องทานได้ แล้วก็คุณแม่ที่ให้นมบุตรก็ทานได้นะคะ แล้วคุณแม่ก็ไปเจอค่ะตอนนี้ LishFlora นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตัวนี้นะคะช่วยให้การขับถ่ายของคุณแม่กลับมาเป็นปกติได้ในทุกๆวันค่ะ ให้คุณแม่ไม่มีปัญหาตรงนั้นอีกแล้วนะคะ วิธีการทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ คุณแม่แค่ฉีกซอง LishFlora นะคะ แล้วก็เทเข้าไปในปาก ดื่มน้ำตามได้เลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งผสมให้ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์ของคุณแม่ค่ะ เพราะว่าสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตร คุณแม่เลยปลื้มตัวนี้มากๆเลยค่ะ วันนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ